สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ ลูคาเอล หรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Brown Dust กันต่อเนาะเออ ก็ครับผม ก่อนที่จะไปลุยกันเนาะ วันที่ผมจะไปไปไอ้นี่ ไปเที่ยวกับพี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับผมเหลืออีกสองอาทิตย์ <laughs> เฮ้อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ Another Eden โอ้ยมีกิจกรรมใหม่ ไม่ใช่ดิมีแคมเปญใหม่เข้ามา คือต้องไปเล่นไอ้ด่านอันล่าสุดละมึงให้เสร็จครับผม หรือเปล่านะ ถ้าเกิดจะไม่ผิด โอ้ สวย บอกเลย <laughs> เล่นไม่ทันแล้ว อืม อืมอ่าฮะ ก็คือทุกคนก็พักผ่อนเนาะอืม ทุกคนก็โอเคดีขึ้นแล้วหลังจากการต่อสู้ครับผม อืมอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ please come and show me your face ฮึก็คือลูเบีย เอ่อเจซิเวียกับลูเบียก็ได้บอก เอ่อไอ้นี่ บอก เอ่อ เออชื่ออะไรแล้วนะ เออเออชื่อมันก็อยู่ตรงหน้าผมนี่หว่า แล้ว <laughs> ไม่มองออสตินนะครับผม ก็คือบอกออสตินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วออสตินบอกเอ้ย ลาเทลมาเอาหน้า เอาหน้ามากระแทกหน้าหน่อยสิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาหน้ามาให้ดูหน่อยสิ อืม เออได้ครับผมคุณแมว <laughs> อือฮะอือฮึครับผมแบบว่า เออ นั่นแหละ รังสีของความเป็นออสตินนี่แผ่ออกมาจากแมวเลยนะ อือหือออสตินเนี่ย when he does that uh, it will help us distinguish the two the two อ่าเลย <laughs> อ๋อเหรอ ก็คือลูเบียบอกว่าตั้งชื่อให้เหมียวน้อยว่าออสตินย่าตอนที่ออสตินมาสิงแมวนี้ครับผมเพื่อที่จะได้แยกแยะออกนะว่าเออไอออสตินนะมาสิงแมว ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นอ่ะเอออือหืออ่าอือหืออ่าฮะ human เฮอร์มาคัสอะไรเนี่ย just a way of making เอ่อเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่เป็นหุ่นเชิดเหรอ อือหือ คล้ายๆเหรอ It's clear that นะฮะ is uh, succeeds in mass production but implant based on the uh, template อ่าฮะ but we need to do uh, what we need to do now is figure out how they are able to อ่าฮะ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่โคลนนิ่งเหรอเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นร่างเนี่ยเหมือนเป็นหุ่นเชิดซะมากกว่านะ เหมือนเป็นกึ่งหุ่นเชิดปืนกึ่งโคลนนิ่งอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อือฮึอ่าฮะ Is said to have a mage who knows the air of Himericus uh, under his protection. It would be a good idea to consult this mage. อ่าฮะอ่าฮะ She's quite skill ครับผมก็คือตอนเนี้ยเราอยากรู้นะว่าพวกมันอ่ะสร้างเออลาเทลขึ้นมาได้ยังไงนะ เออแล้วก็ฝั่งเรามีนักเวทสาวคนหนึ่งที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องการทำหุ่นนะครับผม เราก็จะไปหาน้องเขาครับ อืม ลีโอเฮิร์ตเหรอ อืม เขาเป็นใครครับ ลีโอเฮิร์ตเอ่อ command commander of this base อ่าฮะ ก็คือหัวหน้าของที่นี่นี่เองครับผม อืม ก็คือน้องเหมือนเป็นรองหัวหน้าเนาะ อือฮึ she uh, she was the one who he was the one who gathered all the force โอ้ เป็นหัวต่อ <coughs> เป็นหัวหลักครับผม เป็นหัวหลัก เป็นหัวหลักของทีมนี้ เออ คนที่แบบรวบรวมคนเข้ามาเข้าแก๊ง เอ่อ องค์กรแห่งแสงเพื่อบวกกับองค์กรความมืดนะครับ อืมอ่าโอ้เหรอ แล้วเราชนะมาได้ถึงตอนนี้ก็ โอ้โห ก็คือเหมือนกับว่าเป็น เป็นไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นผลงานของเขาเลย โอ้โห เลโอเฮิร์ตเหรอ อืม เออ surprise any mage out there still know เออครับผม เชล่าบอกเดี๋ยวก่อนนะ ยังมีนักเวทที่เชี่ยวชาญเวท เอ่อ สร้าง เอ่อตุเอ่อ หุ่นเชิดพวกนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย อืม we only had this one weird ครับผม รู้เหมือนดูเหมือนว่าเชล่าจะรู้จักนะ เพราะว่าเชล่าบอกว่าตอนที่อยู่ในโรงเรียนนักเวทน่ะ มีอยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ศึกษาเรื่องแปลกๆพวกนี้ อือฮึ อือฮึอ่าฮะ สรุปก็คือจะไปหาน้องเขานั่นแหละ คนอื่นก็นั่นแหละ พูดไปในแนวทางเดียวกันแล้วเนาะอ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวก่อน entire mission เหรอ แล้ว tell you are key โอ้เหรอเป็นกุญแจสำคัญของภารกิจครั้งนี้เหรอเนี่ย Cal Leo Leo has been rather unpredictable lately อ๋อเหรอ ฮะ อย่าบอกนะ ว่าหลังจากเราจัดการองค์กรมืดเสร็จแล้วเราต้องตบเลโอเฮิร์ตด้วย เพราะว่า เอ่อออสออสตินบอกว่าหลังๆมาเนี่ยเขาก็เดาไอ้ไอ้เลโอเฮิร์ตไม่ออกเหมือนกัน อืม At this important time was a completely unexpected move อ่า ก็คือไอลีโอเฮิร์ดอ่ะมันออกไปจากที่นี่ก่อน ก่อนที่เราจะถูกโจมตีไม่นานครับผม มันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมาก เอออ่าฮะ Hindsight my any guess uh, but one thing we one thing is clear that is that we might treat อ่าครับผม ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นยังไงอะนะ นี่เขาแค่คาดเดาเฉยๆอะเนาะเออ แล้วก็การพวกนี้ก็ไอเรื่องพวกเนี้ยต้องต้องพูดยังไงดี ต้องปฏิบัติการแล้วกันนะ อย่างระมัดระวังครับผมไม่งั้นจะกลายเป็นศึกสามด้านเอานะเออ หรือไม่ก็อาจจะเสียใจอะไรกันได้อะไรประมาณนี้ อือฮึอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเค ก็นั่นแหละ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับผมอ่าฮะลาเทลนายเป็นนายเป็นไอ้นี่ หัวใจสำคัญของภารกิจนี้ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยเพื่ออ่าฮะเพื่อผลประโยชน์ของจัสตี้นะ เออ ครับ อือฮึอ่าฮะ we must talk in private เอ้า ครับผม อยากคุยกับจัสตี้เป็นการส่วนตัวเว้ย อืม โอเค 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 ยอมก็ได้ว่านายอ่ะโอ้ยครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ให้อยู่กันสองต่อสองได้ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะเว้ย เออ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเราแน่นอน
じゃあユーティ、
เฮ้ย
私たちは席を外すわね。
อืม อือหือ
何かあったら大声で助けを呼ぶん。
อืม อ่า
ユ、ユースティア様、
ครับผม <laughs> เกร
待っていますからね。
เห็นด้วยกับเกรเลย เกรบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเธอต้องการเราเราก็เรียกได้เสมอเลยนะ เออ เออ ประมาณนั้นแหละแต่คนอื่นก็บอกเออจะไปรอนะครับ
何の用事で呼び出したかは分かっているだろう。
เอ๊ะ พูดพูดเรื่องอะไรเนี่ยอ่าฮะ talking a warlock head
はい。私がルーゴ村とこの地で目撃した
I saw อ๋ออ๋อ
首だけの黒魔術師についてのお話です。
กำลังพูดถึงหัวของไอ้ warlock ที่เราเจอที่ลูโก้ครับผมอ่ะ
聞いた情報を整理し、
Based on information we have so far
奴は黒魔術師の 意識を
อ่าฮะ it would seem
一定時間支配する術 を使えるものか もしれない。
this entity is able to อ่าฮะ temporarily take control อ่าฮะก็อย่างที่เห็นเนาะเออออสตินก็แค่พูดออกมาเฉยๆเนาะว่าเออ ดูเหมือนว่าไอ้หมอเนี่ยมันจะควบคุม Warlock
彼は
ได้ทุกคนอื่นได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ
自身のことをコキュートスの敵だと称していました。
He yeah he called himself an enemy of
そ れは本当なのでしょうか。
ฮะอ่าองค์กรมืด could this be true ก็คือสงสัยเนาะว่ามันบอกว่ามันทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมว่ามันเป็นศัตรูขององค์กรมืดจะเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
コキュートスがこにでも存在するように、
It's everywhere and so are the
コキュー トスの敵も
อ๋อ
どこにでもいる。
ก็คือ
それ自体は驚くことではない。
องค์กรมืดอ่ะมีอยู่ทั่วไปหมดนะ นั่นก็หมายความว่ามันสร้างศัตรูเยอะ สรุปก็คือไม่ว่าที่ไหนมีองค์กรมืดที่นั่นก็มีศัตรูขององค์กรมืดอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นอะไรที่น่าแปลกใจนัก
だが、
อือฮึ
私は彼が君を オリビエの娘 と呼んでいたことが気にかかる。
อ่าฮะ Alarming is that he called me นี่ไง แต่ที่ที่สำคัญคือไอ้หมอนั่นเรียก เอ่อ จัสตี้ว่าลูกสาวของโอลิเวอร์
ユースティア、
May I ask about her
君 の母親について
your mother อ่ะฮะ
聞いてもいいか？
แม่ของหนูอ่ะ ขอถามเรื่องแม่หนูหน่อยเซ
私にはよくわかりません。
I know well อ้าวเหรอรู้
母は私が幼い頃に亡くなりましたので。
โอ้เหรอก็คือรู้อะไรเกี่ยวกับแม่น้อยมากครับผม เพราะแม่ตายตอนที่หนูยังแน่น้องก็ยังเด็กอยู่
ですが、
But
私のこの体質、
this thirst the curse thirst of blood
血を欲 する呪わ れた体質は、
is from
母から受け継いだものです。
แม่เป็นแวมไพร์ชัดๆแม่เป็นแวมไพร์แน่นอนอย่างเงี้ยโอ้โหเฮ้ยก็จัสซี่บอกว่าก็เนี่ย การหิวกระหายเลือดเนี่ยนะ ของพวก blood implant เนี่ยนะ ได้มาจากแม่
ですので、
อืม
黒魔 術 と関 係があることは、
so I was pretty sure she has something to do
うっすらと予想していましたが。
with black magic อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าแม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเวทมนต์มืดอย่างแน่นอน
黒魔術師の意識を支配できる者と、
อือฮึ The one about
君に 血を欲する 体 質を受け継が せた母親か。
able to control the wall uh, the warlock mind and your mother who gave you your uh for blood อืมฮึก็คือคนที่ ก็เพราะผมก็คือสรุปว่า <laughs> มีมีคำถามเพิ่มมาอีกแล้ว ไอ้หมอนี่มันเป็นใคร ไอ้คนที่สามารถควบคุม Warlock ได้เนี่ย แล้วก็แม่ที่ที่ส่งต่อความหิวกระหายมาให้ลูก
わかった。こちら でもなるべく情報を集め てみるとしよう。
Alright, we are trying to gather ครับผมก็คือตอนนี้ก็ต้องทำอะไรไม่ได้ครับผม ต้องหาข้อมูลอย่างเดียว
よろしくお願いします。
ขอบใจนะ อืมแล้วไม่บอกลงบอกลาอะไรกันเลยเหรอ
こちらこそよろしく頼む、ユースティア。
ขอบใจนะจัสตี้ก็คือขอบใจกันไปขอบใจกันมา
ユーティ、話は終わったかしら。ええ。
เออปะ
待たせてしまってごめんなさい。
We should leave
すぐにレオンハルト伯爵の領地へ出発しましょう。
for Count ฮะ Leo Hurt Domain right away ก็ผม เราก็จะไปถิ่นของ Leo Hurt เดี๋ยวนี้นะครับผม
レオンハルトの領地ならエラムか。
Domain อือหือ
くそ。
できるだけあいつとは顔を合わせたくなかったんだがな。
อี อีแลมเหรอ เอเลอีแลม นี่คือชื่อเมืองใช่ไหม อ๋อ I was trying my best ทำไมอ่ะ ไอ ไอหมอนี่มันเป็นมันเป็นไอไอเด็กไอไอ เจ้าชายสมัยเด็กนั้นหรือเปล่าที่ช่วยจัสซี่ไว้อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเออแล้วเกรย์บอกเอ้ยฉันพยายามอย่างมากเลยนะเนี่ยที่จะไม่ไปที่นั่นหลีกเลี่ยงที่จะไปที่นั่นอย่างแรงเลยเนี่ยเออไม่ใช่ดิ avoid that ไอ้ the man อ๋อคือไม่อยากเจอ Leo Hurt เว้ยทำไมอ่ะ
グレイ、さっきから聞きたかったんだけど、
เอออยากถามมานานแล้วทำไมเนี่ย
あなたどうしてそんなにレオン、さっきの基地の前で覆面をかぶってい たのは
มีปัญหาอะไรกับ Leo Hurt มากไหมเนี่ยฮะ
あの人を避けるためだったんでしょ？
อ่าฮะ you were wearing เออแล้วก็ไอตอนที่เราเจอกันนะใส่หน้ากากทำไมกันฮือ เออ อย่าบอกนะที่ใส่หน้ากากเพราะว่าอยากจะ
昔個人的な問題があっただけだ。
หลบหน้า Leo Hurt อื ม นะฮะ ครับผมคือมีมีมีประวัติกันมานะพูดอย่างนี้แล้วกันนะ
ま、
อือฮะ
今はラテル をあのホム ン
Whatever right now it's more important that we
な ん とかの専門家に見てもらうのが大事だからな。
show uh, tell to uh, to that
しょうがないさ。
human something expert ครับผมเราตอนนี้เป้าหมายสำ ไอ้เกรย์ก็ตัดเรื่องทันทีครับผมเราบอกว่าตอนนี้เป้าหมายสำคัญของเราคือพาเกรย์ไปหาเพื่อนของเชล่าครับผมเพื่อนร่วมชั้นอะไรทำนองนี้ ผู้นักเวทที่ เอ่อเก่งเรื่องการเรื่องหุ่นเชิด
何か僕にできることはな。
ラテル、
อือฮึ
オルシュタインも話していましたが、
ครับผมนี่ก็พูดปลอบใจ
あなたに。
はい。
ปลอบใจลาเทลครับผมว่านายเนี่ยเอ้ยอย่าดูถูกตัวเองนายเป็นคนสำคัญนะ
じゃあ、よく食べて、よく寝て、よく休んで、
ทำนองนั้นแหละ อือฮึ
できるだけ元気でいます。
อ่าฮะ
ユーティの料理を口にすればすぐに元気になるわよ。
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ make you อ่ะครับผมอ่าฮะ
では参りましょうか。
เออเออ
レオンハルト伯爵のいらっしゃる。
เออ ไปไปกันได้แล้วอืม เรียบร้อยโอ้โหตาแดงผมเพิ่งเห็น อืมหืม ครับผมก็จบไปแล้วครับผมกับ chapter นี้นะ อืม มาเรียกน้ำย่อยกันตรงนี้นิดนึงเนาะ
あれ？
เออฝันใช่ไหมนี่มันฝันชัดๆเอ๊
ここは、この人たちは誰だ？
ใครละเนี่ยแล้วฉันอยู่ไหนละนี่อืมประมาณนั้น
パパ、
ประมาณว่าฉันอยู่ไหนพวกนี้เป็นใคร
始めようか。
พ่อละ พร้อมแล้วเนาะ
そうだな。
แน่นอน
わしは。
じゃあ、
พ่อพร้อมแล้วหนึ่งสอง
さん、Happy birthday to you。
ชัด
Happy birthday to
ๆไม่ต้องแปลแล้วเนาะตรงนี้เนี่ย
you。Happy birthday ラテルお兄ちゃん。
ละติวเลย
Happy birthday To you.
ครับผม ตรงนี้คงไม่ต้องแปลแล้วเนาะ
誕生日おめでとう、ラテル。
เออ สุขสันต์วันเกิดนะ
ああ、
ไอ้ลาเตล
ありがとうございます。でも、今日って僕の誕生日でしたっけ？
ขอบคุณครับ โอ้ไม่จำไม่ได้เลยเนี่ยว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมนี่
ラテル、
อืม
君が初めてルーゴ村に来た日を誕生日にすると決めたじゃないか。
อ่าครับผมนี่คือ ย้อนกลับไปในในลูโก้เนาะว่าเออวันวันเกิดหรือวันที่ลาเทลเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้เขาจะไอ้นี่เขาจะฉลองกัน อ่า
ルーゴ村？
ทุกปีลูโก้เลย
僕は確かユースティアさんたちと一緒にエラムに来たはずなんですが、
แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมมาจากอีเลมเหรอเนี่ยอืม
エラムは大都市のはず。
เดี๋ยวก่อน so when I came to อ๋อป่าป่าป่าไม่ใช่มาจาก ก็คือลาเทลบอก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ฉัน ฉันกับลาเอ้ยจัสตี้กำลังจะไปลูโก้ไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่กำลังจะไปอีเลมไม่ใช่เหรอ เอ๊ะแล้วอะไรล่ะเนี่ย แล้วก็ไอเมืองเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ด้วยนะ อือฮึ
ラテルがこんなに驚くとは。
อืม
サプライズパーティーは大成功だな。
อ่า ฮะ นี่ก็คือแบบคุยกันเรื่องในครอบครัวนะว่า เอ้ยแหมนายนี่ตก
さあ、ミーシャ、
เห็นแล้วตกใจจริงๆไม่ใช่คือลาเทลตกใจจริงๆนะเนี่ยวันวันนี้เป็นวันเกิดของตัวเองจำไม่ได้จริงๆอะไรอะไรทำนองนี้อ่ามาเปิดกล่อง
お兄さんにプレゼントを渡さないと。
ラテルお兄ちゃん、
เปิดของขวัญเปิดของขวัญ
目をつむってみて。
อ่าฮะ ปิดตาแป๊บหนึ่งนะครับ
え？あ、はい。
เออครับ
さあ、
แล้วของขวัญคืออะไร
できた。
เปิดตาได้แล้วครับ
はい。ところで、
แต่จะว่าไป
ユースティアさんはどちらかご存知ですか？
จัสตี้หายไปไหนอะเนี่ย แล้วก็ทุกคนด้วยอะชัดเลย
皆さんどこに行ったのか。これは一体。
มันเกิดอะไรขึ้น
さっきまでは確かに。
เดี๋ยวก่อน They were just here a moment ago ก็คือน่าจะหมายถึงพวกจัสตี้นะครับผม อ่า ก็คือพวกเพื่อนๆอ่ะ อยู่เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่เหรอ
さあ、
โอ้โห โอ้โห สยองขึ้นมาทันทีเลย
お兄ちゃん、
มิวชา
プレゼントは私の魂だよ。
ดวงวิญญาณของมิวชาเหรอ ทำไมมิวชาถึงบอกว่า ของขวัญของของขวัญเพื่อลาเทลคือดวงวิญญาณของมิวชาล่ะ
魂なんか欲しくありません。
ฉันไม่ต้องการวิญญาณของของเธอ หรือของใครทั้งนั้น
どうしたの、
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ชาย
お兄ちゃん。誓ったでしょ？
พี่เธอสัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
一生私の復讐のために生きるって。
เธอสัญญาแล้วว่าจะแก้แค้นให้ฉัน
ラテル、
ลาเทล
わしへの憎悪を忘れたか。
อือฮะ your hair is for me
なぜまた弱くあろうと。
นายลืมความเครียดแค้นที่มีต่อฉันไปแล้วเหรอ อ๋อ นี่นายจะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือไงฮะ
違います。
ไม่
僕は僕はあなたたちが誰なのかも知らないんです。
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายเป็นใคร
知らないはずなのに、どうして頭の中で名前が。
I don't but I have come this name is my เออ ก็คือนั่นแหละเหมือนกับว่าประมาณว่า ไอ้น่าจะเป็นน่าจะเป็นการกระทำของไอ้ไอ้ Warlock มึงที่อยากจะทำให้ลาเทลตื่นขึ้นมานะเออ ตอนนี้ก็กำลังสับสนอยู่
ミシャ？
ครับผม พอเห็นหน้ามิวชาปุ๊บก็คือชื่อของมิวชาก็ขึ้นมาในหัวทันที
お兄ちゃん、
จำชื่อหนูได้แล้วหรืออุ้ย
私と一緒に行こう。
เอาเลยคราวนี้มากับหนูนะ
怒って
อืม
すべての悪を断罪する んだよ。
อืม a lifetime of hate rage ก็คือนั่นแหละ มาอยู่ใน แล้วก็คือมาอยู่กับหนูแล้วมันจะกลายเป็นช่วงเวลาแห่ง เอ่อ ความเกลียด โกรธแค้นชั่วนิรันดร์ที่ เอ่อ ความเกลียดโกรธแค้นชั่วนิเอ่อน่ะที่มีต่อความมืด เออเออทำนองนั้นก็คือมีความเกลียดที่ ความเกลียดที่มีต่อความมืดอ่ะ แล้วก็เสริมคำว่านิรันดร์ลงไปอ่ะ เออ ประมาณนั้น
違う。
ทำนองนั้น แต่ว่า
僕は
ไม่นะ
僕。
ฉัน เออ
待ってください。ラテルが苦しそうにしている。
เอ๊ะ
一体何をしたんですか？
จริงเหรออ๋อเหรอ Hold on Latel uh, seem to be in distress. What's going on ครับผม ลาเทล เฮ้ยทำไมทำไมลาเทลถึงดูเครียดๆแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
シエラさん、お静かに。
ครับผมไดอาน่าครับผม
集中しているところですよ。
คือสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันเหรอ เออ ก็นั่นแหละ ไดอาน่าบอกอาเจ๊เชล่าเงียบหน่อย ฉันพยายามที่จะ ไอ้นี่อยู่นะโฟกัส เออ ตั้งสมาธิอยู่ โอ้โหโอ้โหแต่ผมชอบ เออเออเทเลสมากกว่า เอ้เดี๋ยวผมต้องกดหรือเปล่าเนี่ย เออ ต้องกดโถย
暗黒、家族、空虚、負の、
Darkness Family Rage
審判、
Judgment
呼吸とす、
องค์กรมืด
使命、
แล้วก็เรียกชื่อหนึ่งหกหก
一六のさあ、私にお見せなさい。
มา มาให้ฉันเห็น มาให้ฉันเห็นหน่อย
あなたの真実のすべて。
ว่าความจริงคืออะไร A few hours ago ก็คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนครับ
まったく話にならんな。
มึงไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดหรือไงวะ
それはこっちのセリフだ。
อืม You say how many times do I have to tell you
伯 爵 は今外 出されてい ると何度も言っているだろう。
uh, ก็คือลีโอนาร์ดไม่ไม่ว่างครับ
だから俺たちは伯爵じゃ なくて伯爵が雇 った魔法使い に用があるって言ってるだろう。
อ่าฮะ I know but we are looking for the mage who อ่าฮะ ก็คือ ฉันน่ะรู้แล้วได้ยินแล้วเว้ย แต่ว่าเรามาที่นี่น่ะไม่ได้มาหาลีโอนาร์ดแต่มาหาไดโอนาเออ
邸宅にいる魔法使いたちは皆
ไดอาน่าไดอาน่าอือฮึ
伯爵に同行していきました。
ไดโอนาอะไรโอ้โหออกออกไปเกนชินเลยโอ้อืม all of อ่าฮะ listen have a อ่าฮะดูก่อนคือนักเวททั้งหมดไปไปกับไปร่วมเดินทางกับเลโอนาร์ดว่ะ
用件があるなら 伯爵が任務 を 終えてお戻りになるまで待機。
If you have business with the mage then you must wait until อ๋อคือถ้าเกิดอยากเจอนักเวทคนนี้ต้องรอให้เลโอนาร์ดเสร็จเรื่องก่อนนะ
その任務ってのはいつ終わるんだ。
แล้วเมื่อไหร่ไองานนั้นมันจะจบเอ้ย
いつ戻られるのかに関し。
เสร็จล่ะ
そんなはずないだろう。
อุ๊ยพลาดพลาดนิวลัน
伯爵ほどの地位の人間が
ครับผมมันไม่ได้บอกไว้นะว่าเมื่อไหร่จะกลับมา
予定も決めずに家を空けるわけが。
exactly นะฮะ now what kind of course left his domain for long without telling ครับผม เนี่ย เป็นเจ้าของที่นี่ทั้งคนดันทิ้งสถานที่ของตัวเองไปโดยที่ไม่ โดยที่ไม่บอกด้วยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ใช้ได้อะเนี่ย
グレイ、その辺にして。
อือฮึเกรย์พอแล้วเว้ยอือฮึ
それ以上この人たちを追求しても
อ่าฮะ
答えは出ないわ。
คือทะเลาะกันไปก็เท่านั้นแหละ
チェ、
อือฮึ
しょっぱなからうまくいかんな。
อ่าโอ้ great start อะไรครับผม แค่เปิดฉากมาก็ปวดหัวซะแล้วครับผมอืม
オルシュタインもレオンハルト 伯爵の動向を読 めていないと言っていましたね。
said he wasn't able to predict moment either ก็คือตอนนี้ก็คือแม้แต่ออสตินยังไม่ค่อยเข้าใจการกระทำของลีโอนาร์ดเลยเนาะเออ
彼はどこで何をしているのでしょうか。
I wonder what he's doing and where is he ครับผมก็คือลีโอนาร์ดทำอะไรอยู่นะ แล้วเขาอยู่ที่ไหน
レオンハルト伯爵は
อืม
この都市の領主でもあるわ。
อ่าฮะ
領主が理由もなく長く家を空けるなんて
อ่าฮะ He's an
尋常じゃないわ。
something important for a lord to leave ครับผมก็คือเชล่าก็เห็นด้วยกับเกรย์ครับผม เพราะว่าลีโอนลีโอลีโอเฮิร์ดอะเป็นเจ้าของที่นี่ เป็นเจ้าครองเมืองที่นี่ แล้วก็เป็นเจ้าของแผ่เป็นเจ้าครองแผ่นดินแถวๆนี้นะ เออ แล้วแบบตอนนี้ทิ้งบ้านเมืองของตัวเอง ทิ้งแผ่นดินตัวเองไปมัน แล้วไปนานแล้วด้วยนะ มันมันดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
やっぱり
อืม
周辺 情報をもっと 集める必要があるわね。
I think we need to gather อ่ะครับผมเราก็จะไปหาข้อมูลกันนะ
うーん、
so we
レオンハルト伯 爵という 方がどこにいるのか
need to find out where the
が分かればいいんですよね。
person is อ่ะฮะ
そりゃそうだけど、
อ่าฮะ right ก็คือต้องดูว่าคนของเลโอเฮิร์ต
邸宅の護衛すら知らないことをどうやって聞き出すんだよ。
โดยเฉพาะอาเจ ไดอาน่าอยู่ที่ไหน อือฮึ
貴族の方の事情なら
อือหือ Well, since
同じく貴族の方に聞 けばいいんじゃないでしょうか。
a noble maybe another noble will know อ่าครับผม ในเมื่อไอ้นี่เป็นพวกสูงศักดิ์คนที่คนสูงศักดิ์ที่นี่ก็น่าจะพอรู้มั่งนะ
そういえばさっき
Come to think of it, I I think we pass a noble on our อ่ะฮะ
あっ ちに貴族み た いな風貌の方がいらっ しゃいましたね。行ってきます。
ก็คือ ก็คือตอนที่เราเดินมาที่นี่เราเห็นพวกสูงศักดิ์เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะ เออ เดินกลับไปถามไหม แล้วมันก็วิ่งจะไปแล้วโอ้โห
ちょっとラテラ貴族の気分を害したらとんでもないことになってしまうかも。早く追いかけないと。
อืม Trouble taking uh, to a noble without permission ครับผม ครับมันมันเป็นกฎเนาะสมัยก่อนนะเออพวกชนชั้นรากหญ้า การที่จะคุยกับเอ่อชนชั้นสูงโดยที่ไม่ได้นัดหมายมันเป็นเรื่องไม่มันเป็นเรื่องผิดเนาะเพราะฉะนั้นรีบตามไปเลย ทำนองนี้ครับผม ไดอ่าเนาะอืม ก็ครับ อืมสำหรับคลิปนี้ผมขอแค่นี้ก่อนไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็นั่นแหละ ค่อนข้างเหนื่อยเลย <laughs> เออโอเคครับผมเราไว้ค่อยเจอกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ